นิโคลให้กำลังใจหนุ่มออกอีเวนต์แอบนั่งเชียร์อยู่มุมเล็กๆตั้งแต่เปิดตัวคบกันอย่างเป็นทางการ สำหรับคู่รักหนุ่มศรรามกับสาวนิโคลเทริโองานนี้ความหวานมีมาให้เห็นบ่อยๆจนแฟนๆก็ฟินไปตามๆกัน ทุกคนแฮปปี้ทั้งคู่แฮปปี้ทำอะไรก็ดูหวานเป็นสีชมพูไปหมดซึ่งเมื่อวานในงานอีเวนต์ ฝ่ายชายก็ได้เอ่ยปากบอกกับสื่อว่า ยกให้สาวนิโคลเป็นคนพิเศษกว่าแฟน และจริงจังคิดถึงเรื่องแต่งงาน ทำเอาสาวๆที่ได้ยินคำพูดนี้แอบอิจฉาสาวนิโคลเอาซะแล้วล่าสุดเลยหนุ่มศรราม ไปโชว์ร้องเพลงในห้างดังย่านพระรามเก้าก็มีสาวนิโคลตามมาให้กำลังใจอยู่ไม่ห่าง โดยเจ้าตัวได้โพสต์รูปถ่ายมุมสูงเห็นนิโคลนั่งติดกระจกเชียร์ตนเองร้องเพลงอยู่บนเวทีข้างล่าง งานนี้เหล่ากองเชียร์ตามมาคอมเมนต์กันเพียบ โดยบอกว่าฟินมาก และรู้สึกดีใจตอนที่เห็นทั้งคู่รักกันหวานกันแบบสุดๆ และรูปนี้ถือเป็นภาพน่ารักๆ เพราะไม่เคยเห็นสาวนิโคลในมุมนี้มาก่อน